สวัสดีครับ ผมรองศาสตราจารย์นายแพทย์ศิระ ลาวาไทยนะครับ เป็นศัลยแพทย์ทรวงอกโรงพยาบาลวชิรพยาบาลครับ ขอบคุณมูลนิธิศาสตราจารย์นายแพทย์หม่อมราชวงศ์กัลยาณกิจกิติยากรมากนะครับ ที่ได้เข้ามาช่วยในโปรเจกต์ของการผ่าตัดผู้ป่วยมะเร็งปอดผู้ยากไร้ของเรานะครับทางด้านมูลนิธินะครับต้องบอกเลยว่าให้ความกรุณามาในการที่บริจาคปีละ หนึ่งล้านบาทนะครับเป็นจำนวนติดต่อกัน สอง ปี และปีนี้ก็สู่ปีที่ สาม แล้วนะครับโดยทางมูลนิธิได้มอบทุนนะครับเงินจำนวน หนึ่งล้านบาทในการช่วยผู้ป่วยเพื่อได้รับการผ่าตัดให้เร็วที่สุดในกลุ่มคนไข้ที่เป็นผ่าตัดโรคทรวงอกเนื่องจากระยะเวลาเราคอยการผ่าตัดยาวนานฉะนั้นเนี่ยเราสามารถช่วยผู้ป่วยปัจจุบันได้มากกว่า หนึ่งร้อย รายแล้วครับทางตัวผมเองนะครับแล้วก็ทางหน่วยงานขอบคุณทางมูลนิธิที่ช่วยเหลือคนไข้ไม่ว่าจะเป็น สามสิบ บาทบัตรทองข้าราชการแล้วก็ประกันสังคมนะครับได้รับการผ่าตัดที่ดีขึ้นและเร็วขึ้นในโรงเรียนแพทย์ซึ่งทำให้ผู้ป่วยได้รับการรักษาได้เร็วที่สุดครับโดยปัจจุบันนะครับผลงานของทีมคณะแพทย์วชิรพยาบาลเราเนี่ยปัจจุบันเราเป็นศูนย์รับส่งต่อของผู้ป่วยที่รับการรักษาโรคผ่าตัดปอดและทรวงอกมากที่สุดในประเทศไทยนะฮะมีผู้ป่วยได้รับการผ่าตัดเนี่ยมากกว่า เจ็ดถึงแปดร้อย รายต่อปีและเป้าหมายเราเนี่ยสูงขึ้นเรื่อยๆคือเป็นศูนย์รับส่งต่อระดับนานาชาติเรามีเป้าหมายเนี่ยที่จะรับผู้ป่วยทั่วทั้งประเทศนะครับที่ไม่มีศักยภาพเพียงพอสามารถส่งต่อเข้ามาที่วชิรพยาบาลเราด้วยนอกจากนี้เนี่ยเป้าหมายเรายังคงพัฒนาต่อเนื่องเป็นศูนย์พัฒนาฝึกอบรมทักษะเพื่อแพทย์ไทยและแพทย์ต่างชาติด้วยโครงการผ่าตัดพี่สองน้องมามากกว่า ห้า ปีแล้วคือการที่เรานำแพทย์ผ่าตัดทั่วประเทศไทยนะครับเข้ามาฝึกที่วชิรพยาบาลแล้วทำให้ผู้ป่วยนั้นได้รับการผ่าตัดที่ดีขึ้นและกลับไปช่วยนะครับโรงพยาบาลที่ตัวเองสังกัดอยู่นอกจากนี้เราได้เริ่มโปรเจกต์การผ่าตัดโครงการพี่สอนน้องระดับนานาชาติขึ้นมาตอนนี้มีแพทย์ต่างชาติที่เข้ามาร่วมเรียนกับเราเนี่ยมากกว่า สามสิบถึงสี่สิบ คนเลยไม่ว่าจะเป็นประเทศมาเลเซียนะครับประเทศอินโดนีเซียประเทศอินเดียปากีสถานเยเมนนะครับฟิลิปปินส์ได้เข้ามาร่วมเพื่อที่จะกลับไปประเทศเขาไปช่วยคนไข้เขาต่อไปฉะนั้นเราหวังว่านอกจากมูลนิธิจะช่วยเราได้เนี่ยเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่มากขึ้นกว่าเดิมและเราหวังว่าจะทำอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆเพื่อช่วยคนไทยให้ได้มากที่สุดครับ